หมอลำโชคชัยมาใส่ศรัทธาแฟนแฟนถึงอยู่ห่างไกลกันแสนยังรักแน่นแฟนแฟนคิดถึง โชคชัยแสนปลื้มสิบอกก็ลืมศรัทธาสู่ซอยขอฝากหมอลำในน้อยให้มีมองหอยมองแขนคือ เกิดในวงการคุณพ่อสังวานเป็นครูผู้สอน ก็กราบและพร้อมวิงวอนครูผู้สอนบันดลให้ พร ลำยาวลำลองลำมองใด ให้แฟนสมซื่นให้หัวใจแฟนชุ่มชื่นบ่ได้ลืมหมอลำโชคชัย อยู่ไหน ขอให้แฟนๆช่วยเชียร์โชคชัยดาวเหนือให้มีแรงใจสู้งาน งานหนักงานเบา เอาใจสู้บ่เคยว่าวัน ขอฝากสำเนียงวันวานให้ศรัทธานั้นได้มีสุขใจ10 นิ้วน้อยๆขอกราบแฟนที่คอยรับฟัง ที่คอยเชียร์ผมให้ดังให้เข้าไปนั่งให้ใจ แฟนแฟนประนมก่อนก้มกราบบอกให้ทราบมิตรเพลงทั่วแดนโชคชัยมาแล้วครับแฟนอย่าได้คลอนแคลนขอแฟนเมตตา อยู่ไหน ขอให้แฟนๆช่วยเชียร์โชคชัยดาวเหนือให้มีแรงใจสู้งาน งานหนักงานเบา เอาใจสู้บ่เคยว่าวัน ขอฝากสำเนียงวันวานให้ศรัทธานั้นได้มี สุขใจ10 นิ้วในน้อยขอกราบแฟนที่คอยรับฟัง ที่คอยเชียร์ผมให้ดังให้เข้าไปนั่งในใจ แฟนแฟนประนมกรก้มกราบบอกให้ทราบมิตรเพลงทั่วแดนโชคชัยมาแล้วครับแฟนจะได้คลอนแคลนขอแฟนเมตตา10 ปีลำ20 ปีลำเห็นกันเทีหนึ่ง เขาก็เล่าใจเห็นเจ้าเถือเดียว10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นแมงละง่ำมาหยำกุ้งกี่ฝอยเน่าเหิงเหิงละโมเจ้าค้นเท่าจังคอยเห็นหมอลองหมอลำกะนั่นที่ปีหนเดือนละที่ปีละครั้งเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ครับสิ่งสำคัญคือแรงเชียร์แรงใจตรบมือให้หมอลำจากบาทเนี่ยครับโอ้ยมือแต่เสียงปรบมือก็ได้ขอเอาเนาะ <laughs> ก่อนเดินก่อนไก่มือ10 นิ้วน้อยๆลูกไส้หลาครับโชคชัยน้อยดาวเหนือขอกราบไหว้ไปยังฝ่ายท่านประธานในพิธีคุณพ่อผู้ใหญ่ฝ่ายท่าน ร่องกดีฝ่ายผู้ซอยกดีนะครับทุกท่านและกับฝ่ายคณะศรัทธาเจ้าภาพผู้ใจใหญ่ใจสปอร์ตได้จ้างหมอหลองหมอลำมาเสียบซองสลองงานนะครับกราบสวัสดีพ่อยีเมผู้มาเป็นแรงเชียร์แรงใจซอยเสียบซองสลองงานกับศรัทธาเจ้าภาพเป็นส่วนหนึ่งในงานของหมอหลองหมอลำก็ดีอกดีใจที่ได้ย่างก้าวเสาขามาซอยกันซอยงานมื้อนี้ขอบพระคุณอย่างสูงยิ่ง ตบมือให้นั่งฟอนเฮาจากบาทเนี่ยครับ เมตตาปูงามงามว่าเป็นลูกแม่เดี่ยวกันสีสาวดาวยั่ว นะ เป็นเทละสองเนาะ บ่อยขึ้นไหล รักษามาตรการผมก็ลืมบอกตัว หัวหน้าสุกัญญาโทรมาบอกว่าขึ้นทั้งเวทีแค่6 คนเด้อพะนะแต่เมื่อกีตาร์กลับไปแล้วพูดเดียวซ้ำสองคนแล้วเนาะ <laughs> <laughs> อาจารย์ปัก เรากินข้าวบ่แซ่บเราเลยน้ำหนักขึ้น ประสานเสียงแคนโดยอาจารย์จอยเกรวัตร เมื่อนี้ฮ้อนก็ฮ้อนแต่อากาศดอกใจคนบ่ฮ้อน เหลียวลงไปคือจังคุณหน้าคุณตาอยู่แน่จักน้อย ทางไกลทางไกลอาจสิเคยเห็นกันอยู่กับหมอลำโชคชัยแต่ว่าลูกไส้บ่ค่อยได้มาแล้วช่วงนี้ตั้งแต่โควิดเข้ามาก็บ่ค่อยได้มาหาพ่อหาแม่คันบ่มีการมีงานขออนุญาตบ่ได้ก็บ่ได้มาพ่อหน้าเจอตากันอาเทียลูกไส้บ่ได้ห้องใส่เอิ้นใส่กะยาว่าลูกไส้เด้อแม่เด้ออีพ่อก็คือกันทั้งพุ่นให้เอิ้นใส่ก้อนรวดว่าเท่าไปกันว่าจำได้ก็สิลูบกอดรวดทันทีแม่นบ่เท่าเพราะฉะนั้นแล้วมาเมื่อนี้หาอันใดผิดได้พลาดขอไว้จากพ่อจากแม่หาสลังพังพาดยกแรกแขกมันบ่เป็นการล่วงล้ำคำไก่ขึ้นหันสูงลงหันต่ำสิไปทางใดก็บ่เคยลืมพ่อลืมแม่ลืมครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้ ยกแรกแขกมันต้องยกอ้อย่อคู่ อยู่ตารางเอิ่นยกอ้อถึงวิธีเอิ่นว่าย่อคู่ไหวคู่สะก้อนรอบแรกครับฟังเสียงลำเสียงแคนม้วนๆครับผม อย่าตีเด้อแม่ว่าหมอลำแหล่เด้อ หมอลำสุกัญญากะเลี้ยงงัวหมอลำโชคชัยกะเลี้ยงควายมันเป็นธรรมดาละ เอาละฮะนี่คุณพระรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วฮะนี่จังว่าคุณเอ๋ยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทางคุณศีลคุณท่านอยู่ในวัดในว่า ไอ้เด้อเมียมาปลุกมาบังไอ้มากัง มันเหลื่อม ในวัน เฮ นี้ โอละนอ นอคุณ เอ๋ย เอาละฮะนี่จังหวะสาธุเด้อข้าขอนบนอบนิ้วถวายบาทบังคมขอให้สมใจนึกผู้ที่มารำลองขอให้เสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่วขอให้ยินอยู่ฟ้าผู้ลิงเยี่ยมพอลง ขอให้คุณโนเจ้าคู่บาผู้สอนสั่งขอให้มาเรียมกังละตัวข้าพุนลำให้นำทางเข้าอะไรทำยำพาดสาธุเด้อขอให้นักปัดเจ้าผู้ลิงเยี่ยมพอบ่สะบองกองข้าด้วยเบลไว้อะไรเดือนเมื่อละเดิมแม่เมื่อนาทีแม่นน้ำผู้ไหลริวเลงริวสาทุนเด้อลำอยู่วัดก็จะให้เป็นกรรมลำในถ้ำก็จะให้เป็นบาไปมาโอมข้าพนาไว้ใส่ซองสะเด้อคุณเด้อสมองผู้ข้าพนากาเจ็บเล่มไอ้ได้ยินแม่นลำขับบักโชคลำนักแก้วสาธุเด้อขอให้คิดหอดนอตาพองเท่าทั่วที่บังก็ได้ฟังกินมาแล้วกูปะทำคำเดียมมาเทียมปูข้าจะเหนียวเห็นนางไก่ขอให้ได้กระสมผู้ดังใจป้องขอให้ได้กระสมดังใจป้องสะพองกันไล่ปะเรือปะบะตุ่มกินยาได้มีกันก็กูแนวใดจะจางเพียงเดิมไม่ยางได้กะหาใดกูไว้ริวบ่ถอยทั้งหัวกินการยันน้อยปะถอยต่ำเกินคุณให้เดิมเมเรามาสูงกว่างเขาปูที่มาลำลงสมองกองขาดูใบปาดมันเลนคนเดิมแม่ผู้ในแดนดันไต่ผู้กุ้งกวางบอมปั่นนับเต้นนับผู้อะไรแข็งกูทางอะไรนำเต้นนับผู้อะไรแข็งทางใดโหนั้นเดือละอย่าเกินโชคใจแดงกับบ่ลำลงป่าคุณทำเจ้าผู้เตรียมไก่ขยะได้ห่างคอยมาเรียมกังขตัวขาผู้ลำ อันเบิดบ้านมีเท่านี้ที่เจ้าภาพ <laughs> คือว่าท่านกล้าออกมาอยู่ มาเด้อหมอลำขึ้นแล้วเด้อมาหอดฟังซีวงเล่งหาวงเล่งปฏิว่าคือลงไว้แท้ปฏิวัติ เอาเด้อพอในลำไม่มือได้เป็นว่าเต่าผู้เอาบุญละคุณต่อคุณมาสว่างเนี่ยผู้ติ่มคุมควงสนามคุณเดิมพอคุณได้มาจังนำห้องโฮโซบุญเดชตาคุณของผมมาที่มาลำมันนี่มาลำดีมาเนี่ยพวกกูก็เสียวเด่นดังรอเดิมแม่นาตาพันเก่าเมื่อตาคอยจ้องใส่บุญมาจ้างผมแม่นได้แล้วเท่าแกก็ดีใจแม่นไผ่ไผ่เด็กกะเย็นเด่นนกกระปุกกะเคห้าเต็นตาตากิติกนโกสู้ลำสมวนผสมควรเด้อปีนนอสีมาเร็วเจียวฟังคักคักเด้อพวกเจ้ากะมืออื่นแสนได้สินเดิมโพราจะใจไผ่ละกะบ่ได้ฟังลำหน่อยลำไปได้ฟังลำข่อย10 ปีกะบ่เปิดหุ่นเดิมแม่ตาเกิดจังพอพ่อเย็นหอยแต่ละยามผู้ละมาฟังแม่นยุนนี่ผู้ให้แน่บุญลายผมโชคชัยผมโชคชัยมาขึ้นเสียไรแต่บอกเห็นหนอดกุนที่มาฟังวันนี้ไผได้มาฟังเลี้ยวกลับขึ้นนะปะเปลี่ยนนั่นอีแม่เราถือผ่ามาแล้วฟ้อนอยู่ไกลๆบ่จะใจมาฟ้อนน้ำลูกอาหารแม่ คนผู้ดีเหลียวไปไกลเห็นหลดตัวฟ้อนกะงาม อะไรแม่ ฟ้อนบัดนี้ฟ้อน ตัวผู้สาวหมอลำก่อนกันที่มีตะลุนนี่ละที่โศกเอ้ยเป็นตาหากินฝืดท่านว่าเมื่อนี่เนาะ <laughs> เอาเด้อพ่อนี่หลับเมียผู้ดันเด้อละกะผู้อยู่เดือนก็ให้มาพบพ่อปกินนาสู้คนในมั่มผมแม่นมั่มพ่อละพ่อแม่บุตรตาตามาฟังสักเถื่อเดี๋ยวก็ปีนี้ละกะเดือนลั่นที่ละกะปีละก็มาฟังสาจะได้ป่าหินเดิมบ่อละเบงะเก่าสลาหันหน้าป่าผุนทุนถูกกันละทนทนถูกกันได้เพียกันละพ่อ อดดันเด้อสารเอาตัวละพ่อแหละปะซ้ำปันมาสบายหันครับเกละขึ้นบืนคำพอเอิมพอยาในฉันมาลำมาลำพอนบปองว่าจะขึ้นในจางพงคอหินนกสวดแม่นพอลอกก็น้ำหมดดินเอาปะเด้อแมวก็ดิดโป้ยิ่งจะได้ลงคำบาทนี่สมใจจะคารอในความยากขอบคุณครับ บัดนั้นจะค่อยเอาพรได้ไหมเด้อ ตอนนี้ฟ้อนไปสักก่อน นะนั่นข่อยน้ำแน่ผัดมาบ่แค้นกระได โอ้ยเอาสวดสวดอีกจักบาทเนี่ย เบิดบ้านกันสิมีแต่เล่าหลักไข่กโม ฟังล่ำกับเป็นย่องมาล่ำย่องใส่คักๆรถแม่เอ้ยอย่าให้มันลงไง ทุกสิ่งก็ได้แค่ว่าไปหมดทุกสิ่งก็ได้แค่ว่าไปหมดให้คนนี้ได้ละแม่นทุนทุนมาหาลำมานีผู้ได้ดีก็ได้ละแม่นให้ตึงกษัตริย์ทายามพอเอาละรวันนี้สะดีให้สำใดโอ้ละรวันนี้สะดีให้สำใด เมื่อนี้หมอลำสุกัญญาวายาฟ้าคอยฟ้อนคักไรเด้อพอเจ็บขี้งไข่อยู่เด้ว่าสัน ไข่บ่แม่นยังว่าไข่โควิดที่ตรวจเรียบร้อยไข่น้ำเบียกน้ำงานเก็บขี้งเฮ็ดเวียกคักบ่ได้อยู่ได้เศร้าเฮากะไดตั้งแต่พัดโควิดเข้ามามีหยังเฮ็ดกะเฮ็ดไปนี่ล่ะชีวิตของคนเฮาไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปเนาะแม่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นว่าต่อจากนี้คนสิเหลืออยู่ท่อนสามหุ่มผู้สีไผบ่มีศีลธรรมสิเล่าตายเบิดเกี่ยงพะนะแม่เห็นบ่เขากำลังสิล้างโลกยูเครนรัสเซียกำลังสิยิ่งกันแล้วก็จักไผสิแพ้ไผสิชนะโลกโควิดโตไม่ก็มาอีกก็ยังมีโคโรนาก็ยังมีโอไมคอนยังบ่แล้วยังสิมีโอไมคอน BA AB เข้ามาอีกอยู่จักแม่นโลกอันใด ฮะ
เอาจังซี่สะเปียง อันเฮากำลังมักกันอยู่เฮากับเฝ้าออกกันแล้วไปหยังสงครามโลกมานี่เฮาตายก่อนได้
แต่ก่อนหาที่เฮาบ่ได้กินกันติเว้าอยู่นี่ล้ำน้ำกันกะติล้อฉีกันอยู่ติ เว้าซื้อดอกแม่ เอาเปิดมาล่ำกระไดเว้าตาปากแง่แต่ก่อนลองก็ล่ำแนวอื่นบ่ให้แง่กันดอกพนาวาเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะอยู่ในความประมาทหูจักสร้างน้ำกระทำบุญหูจักเหตุจักห้องเหตุ12ห้อง14เหตุยีข้องเกียนเหตุเท่าข้องเคยเลยมาสมสู่เลี้ยงดูพ่อตาภรรยาเมียมิงเป็นการดีหมอลำก็คือกันดีแม่เฮ็ดตามเหตุขีดตามข้องเฮ็ดตามพอก็ตามแม่เห็นห้อยพอจึงก้มดูเห็นห้อยคู่จึงก้มกราบเพราะฉะนั้นแล้วมาเมื่อนี้บ่ล่วงลำคำไกลจึงได้กราบไหว้ไว้คือไหว้อ้อและย่อคู่ เพิ่นว่าตั้งแต่เลี้ยนแค้นก็ต้องมีคู่บอกผู้สอนเลี้ยนล่ำก็ต้องมีคู่สอนใส่ไส้ก็ต้องขันคู่จังสิได้ปาน้อยพร้อมนบปบมือกันเรียบร้อยเลิกดีย่ำดีเก้าดีสิบดีลูกเต้าขอขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพที่ไปหาว่าจางหมอลำทั้งสองแล้วก็อีพ่ออีแม่ผู้สละเวลาอันมีค่าอดตลับขับตะนอนเป็นหมู่ลูกเต้าน้ำฝนก็ได้แข่งน้ำแกงก็ได้ลอย มาเมื่อเนี่ยอยู่ดีเป็นสุขสุปูสุคนเด้อแม่เด้อความเจ็บดาหาไรความไข่ยามีทุกตัวในขันหางงละมาขันสีสุขตัวในโลกนี้มาโฮมเจ้าว่าสู่คน โรคระบาดก็บ่ให้เป็นโควิดก็บ่ให้เป็นมาเมื่อนี้มีตำวันกับซืนผู้ใดเป็นเจ็บเป็นไข้อีแม่ผู้เอาเงินมาให้คือกันเด้อแม่เด้อบ่ได้ถามหอดซื้อเล้าหันเจ้าเป็นอันใดก็ให้ช่วงให้เศร้าเด้อแม่เด้อผู้เอาเงินมาให้ก็ได้ให้อยู่ดีเป็นสุขเด้อแม่เด้อความทุกข์อย่าสามีมาไกลโรคหายอย่าสามีมาผ่านม่านหายอย่าสามีพาประจนอันเจ็บหัวปวดท้องเป็นมาล่องจ้องแกงแห้งหน่อยจ้อยผมไก่ซวงไก่เศร้าเด้อแม่เด้อเอาละเว้าบ่หลายใหญ่บ่ห่างยกแดกแขกมันบ่ท่านอุ่นเครื่องข่อยกะฮ้อนเพราะแห้งละละเนาะเท่าเนาะให้เกี้ยวกันลิ้นต่างเศร้ามีแห้งให้ถืออกถือใจกันสักก่อนรอบหน้าสิเสียงอันใดเว้าอันใดสู่พ่อสู่แม่ฟังสิถามแก้แปรถามจะค่อยว่ากันสิเว้าเลี้ยงบาปเลี้ยงบุญจะค่อยปาลบขึ้นมาลูกพ่อนี่บ่เคยนี่นาคนแกแล้วกันละเอาเด้อตาฟังเด้อน้องละตาฟังเด้อน้องกะท้องดินดินหล่อฟังเด้อน้องท้องดินดินหล่อสามามกันดอกบัวไหลบัลลอนลงคิวเดินคิวละพ่อเกี่ยวว่าคันคงละคือจังคุณเขียนพี่เวียนมันละกะมือหาในใจติดว่าตาเป็นแฟนน้องคุณอ๋อนางคือที่คองผิวห้องห้องมาสวยกันดอกบัวไหลพอจะบุญอกกุหลาบเมื่อนั่งสำลีแบบนี้ก็สวยงามยนตาแบบนี้ก็สวยงามยนตามาสวยสวยจริงหน้าเมื่อเวลายามมองผิวพ่องเหมือนเพชรชราใบหน้าตาเบิ่นป่าปัดสนแนกท่าแสนงอนมาโทตาตาตาพลพี่รอหามั่มพวกก็พอจะเดือหนาวใส่ให้เรียนนอสิได้เราก็เราดังหางสมเกือบที่ดมเกือบที่ดมอารมณ์มาเป็นเพียนสติคนน้ำมาลำสีใสเก่งว่าได้แก่นางนอกคนหอดังคือที่ของสวยจังสีสีเดว่าจังได้ทดตัวละครับมางำเธอละคุณละมาตุนเธอละน้องผู้ดีเธอละน้องก็ผู้พ่อเจ้าแฟนไทย หากได้กับพี่มอนลำหากได้ละกับพี่มอนลำเบียกก็ไม่ต้องถ้าจะกอดกันมันจะข้ามเป็นหมอลำเหมือนกัน นอนฟันละถึกกันกลางดึก นอนฟันละถึกกันกลางดึกหัวจะกระเต้นตึกเต้นตึกกระเต้นตึกกระเต้นตึกกระเต้นได้ถึงมอคอยอย่าเดือคอยอย่ารันมาพากันกับบาเกินงูเกี่ยวไก่เอาลันดื้อกระใสสอบแต่ตามือสอนไหลนางรักปีบางเธอแบบผมมามาราปิญญาเว้นในหนังรัตนาพ้นหน่อยจะบังคอยแต่คือหนอพวกไอ้กะละวันสัวสั่งทำบ่ละพวกเป็นนักอยู่ว่าซุ่มนี่บอมปันไหลเบิ้นบันกะบ่ทงเทียมนิ่งเซนพันนิ่งกะบ่เฮอนางดีตุ้มพี่สีเดี๋ยวก็สว่างงามสวยเด่นพ่ออยากจับไหลเด่นขาขึ้นไกลถึงรักพื้นจริงแม่ตาแม่คุณตรงมนตาผิวกายเอ็นเดียงใจตะกะมองไม่ก็ยิ้มเถิดแม่คุณโอ้กุนเมื่อดังผิวกายหาใครจะเหมือนคิ้วโก้ไก่รังบงเดือนหน้าใครจะเหมือนสมเจ้านอนนางสวยพังสวยวิ่งยิ่งยวน ตะกี้คือบางงามป่านนี้ ถ้าตัดพร้อมผมสั่นมาแล้วมาคือสาวนักเรียน15 ปีแต่เต่า เสียดายเด้กูใหญ่บ่ทันหา พ่อกันตะกี้ก็สิบ่ปล่อยให้ลอยนวลคือกันล่ะ พูดเอาคือลูกละนาดก็ได้ตัว สวยเฮพังสวยเฮพิงยิ่งยวนหน้าโดนไข่ดังซ้ำลีก็กอดสักทีก็หอมสักทีก็จูบสักทีจะได้ไหมแก้มเธอ อย่างนี้ก็อย่ามาทำส่งเกอยืนเกอพระยืนเกอทำไม ยืนเกอพระยืนเกอทำไมพัชราสาวไทยผู้นางงามจักรวาลรักหน่อยได้ไปแค่ร่องคานรักหน่อยจะได้ไปแค่ร่องคานนะใครจะปะละเมื่อเจ้าโอไปมีเมืองพ้นหรือบดาบือบันไผ่เมืองพ้นหรือบดาบือบันไผ่หาไผ่กับโกคือน้องผู้สวยเห็น เอาละน้องละตาพ่อปันนั่นละผู้หันมัมว่าผู้ดำมากะขบันไม่สัตไทยพี่น้องก็พาบันบอนเดินสัมพันธ์นี่สีเขาก็ปาดงหกมีหมู่เครือมาปกมืดมุงเป็นมุงไปจงกลางก็พกงก่อกันเคนสารพีระเป็นพุ่มเพื่อมาแรงเอาไม้ไตตอมมีหมู่เกียกสะเดือบอมพุ่มมาใส่ร้อนดงนี้เป็นดง60,000เดือบะเคิมเลยนะบะเรเห็นไม่ก็ส่งเสียงเร่งดำปาดันนานั่นเดือกดกำจีฝากลูกศาสตร์ดอนเขียวมีหมู่เครือกอดเกี่ยวก่อนจะมาย่อยกตาได้มองเห็นนกก่อนจะมาเยี่ยวโยปะเทวมัมปะผู้เขียนไปไรยานมีนันนานั่นเด็กจุงยางดุนด้วยระบุมป่างอะไรทั้งต้นไตต้นแห่งงาต้นแห่งกระแดงใบแก้มงาซุ้มลูกขาเกิดสมาสอนขึ้นเดินเท่าไม่นันนากะมากะเมาตามเตาเป็นแถวนกเซลมาจับตนจะละเซสันคนละกะละกีละเสเดเซลแก้วกลางบินนันนาไปจับจุนกับยังฟังงาไตมาแล้วกะยายเอาละเดือลุงมาละกะยายเอาละเดือลุงแล้วพอจุงก่อนหลังละผู้ฟังมันเนินเดินไปหน้าสิงหาก่อนมันโตเอาละโนอันนี้สีลงไว้บ่เดินสีนานวลลงไว้สั้นทนเท่านั้นนาม ห่อนหลายอีแม่อันนี้คันแม่นหมอลำก่อนสมัยก่อนกะสิสีหน้านวลยกต่อไปจังไปสิมานำกันว่าสันว่าแต่ว่ายกนี้เขาเป็นหมอลำกลอนประยุกต์ขันลงแบบบ่มีดนตรีมันก็บ่มวนเพราะฉะนั้นลองดนตรีซะก่อนว่าสิดีไปนาหรือสีลาถอยหลังพร้อมแล้วไปแม่โมเจ้าคือนางเทียงปั่นรุ่นเลขแท้ขันพร้อมแล้วขอเสียงคนมักมวนนะ นานถ้าพร้อมแล้วว่ายังไงมโหรีของเราหางเครื่องขึ้นทีละสองได้ยีลาเด้อเอาพร้อมแล้วเอาไป แม่ขั้วอยู่ทางไหนแม่ขั้วพุ่นน่ะผู้สาวกำลังออกมาโอ้ยอยู่ทางพุ่นฟ้อนมาแต่ไกลๆพุ่นน่ะ เอ้ยเป็นตะมวนไปหนาอยู่เว้ยเจ้าภาพมื่อนี่ ใส่ละทางโน้นเหี่ยวเฮานั่งอยู่ทางไหนละทาง คือมันอยู่ทางหนานี้ ให้แก้เสียแต่ยกแรกเวลาค่อยฮ้อน <laughs> ยกนี่ถอดเสียยกต่อไปเพราะไว้ยี่หลีกสิถอดส่งซะดอกแม่ เอาเด้อพอนี่ละพอตะเบิดก่อนเจ้ามาที่โอเรื่องเสื่อนยางอาลืมพอจับปะบะคงคุมมาคงคุมมาซุ่มเสียวเสียวหายโตดันเดือละบะพี่โยกจะไอโยกจะบะกะไอโยละกะสัลพี่ดันเดือละสีดานุ่นจันจับจนจำยาไอตามันใส่เบลเสยจะบะแสงทองแดดซองโอ้ อันนี้คุณพี่นาคมาแล้วแต่ว่าซื้อว่าจะไหนก็ โอ้นาคสุภชัยทองนอกหรือพี่เอิร์ธของเฮาขอบคุณหลายๆเด้ออนุโมทนาบุญสาธุกับศรัทธาเจ้าภาพบุญที่เฮ็ดได้ยากคนสิบวชบ่แม่นบวชได้ง่ายๆแม่ผู้ลังคนบุญบ่ฮอดจอดบ่ถึงบ่บวชฮ้อนห้นคือจังข่อยนี่กิเลสหนาตัณหามากบวชบ่ได้มันห่วงน้ำอันนั้น ห่วงน้ำแนวเดียว ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพี่เอิร์ธเอ้ย นาคเอิร์ธของเฮา เอาเด้อควายละพอกับพี่นั้นเด้อละศิลาจากน้องจากนบสอทางห่างกันละกะมาเร็วดมาเรือรุงคนเดียวมองเล่เรียวรำดูผู้พื้นเดินกลางกับว่าเขาเดินเดินสั่งเอินสั่งน้อเอินสั่งได้เห็นนอน้องเอ้ยเล่เริ่มพอเห็นสัพยอดเกี่ยวตอนแก่ว่าที่เอาไว้หุ่มไม่ครับปุ่มไม่หอมหวนนมจันมาลีมันเป็นชั้นใดดูแดงลำดัวว่านมไม่จะรักในดอกดูดอกดูเด้อตุงดือเด้อดุงดือเด้อเด้อดุงดือ อาสู่เขาอาจารย์จอยจิรวัตร มันเฮียเหอมันอาบน้ำสบู่มาถูมันแล้วรถ คนน้ำไหลเนาะอาจารย์จอย เอาเด้อพอดีละพอมาเร็วบักโชคลำเด้อละแม่นมาเร็วมาเร็วมันไม่ ละพอได้มันบานมันบานละก็เด้อดงเดิงถ้าเด้อพอผู้ใดขี่ขาดขี่ก็บอกไม่อะไรเฮ็ดแนวซื้อนั้นเด้อแล้วก็บอกให้แล้วว่าให้แล้วซื้อมาโชคชัยนั่นเด้อพอสกุลดาวเหนือดาวเหนือบอกกับมาเด้อทางกูพูดอังตนดาวทางก่อนละพูดโอเดโอโนโน เด้อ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 รงเด้อ เงินดกเนาะแม่เจ้ากระไดขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อท่านมา100ให้ขึ้นเป็นล้านเป็นแสนร้อยล้านพันล้านเพื่อเด้อแม่เด้ออย่าเจ็บอย่าจนจักลูกเต้าเสียเอายังมาตอบแทนนอกจากคำอวยพรกับขวัญลองขวัญล่ำเด้อเอาฟ้อนอีแม่ให้อยู่มันขวัญยืน เอาเด้อพอนี่ละพอผมนี่แหละครับซื้อบ้านโชกะแม่นใช่นะมาดูซื้อมาเห็นคนลำเด้อพอมารุนพ่อแห้งจากเด้อพอละมากินคนเบาเมื่อได้มากินละพัดอุ่นเอาบาดทามบาดทาเด้อดงเด้อกีเดียาซับนี่ซับนี่พารีเดซับไรลังคนมาก็เป็นพ่อใด พ่อใดสมซื้อหรือมาลังคนมาแม่นซัมหมาซัมหมาละผสมความเมาคนเฮาดีดีบ่ได้กับบ้านซัวกับเบาอูคดีกับเบาอมกับเบาโหดีต่างกันลังคนมาก็เป็นลำสันลังคนมาลำยาวลำนั้นแล้วผู้แก่เขาเอาไปกับเบาตีลำสันพังสดีลงก่อนโอเดโอโนโอดอกเดิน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 ลงเดิน อ่ะถือว่าถือเป็นส่วนหนึ่งเป็นลูกเป็นเต่าบ่แม่นผู้อื่นผู้ไก่โชคใช่น้อยดาวเหนือจากจังหวัดอุดรธานีมาสู่กับสาวมหาสารคามเอ้ยแม่ เอาคันฮ้อนก็เอาสาหาหมเอาเด้อแม่เด้อ ก็เพิ่นหมอลำได้มองดีเพราะแห้งแล้วล่ะเจ้าภาพหามองไว้ให้ขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะวันนี้ฟังหมอลำฝ่ายยิ่งได้หามองลงสะก่อนหมอลำก็บ่สามารถรับรองห้องตู่ว่าสิดีสีดังไปได้ถ้าบ่มีคนฟังละครั้งคันบ่ตีดังเองบ่เป็นมันผิดหีดผิดของหมอหลอกหมอลำคือกันสีดีได้ก็อยู่กับคนฟังสีดังได้ก็อยู่กับแรงเชียร์แรงใจของพ่อแม่พี่น้องดีแต่เฮาเขาบ่ย่องสีดีได้บ่ไดเอาบัดนี้ต้องอยู่กับพี่น้องคอยเชียร์เด้อแม่เด้อ 10 นิ้วผมขอกับการ10 นิ้วนะผมขอกับการเสียงจากโชคใจร้องให้ส่งมาไปลำจงได้เมตตาไปลำจงได้เมตตาช่วยกรุณาเชียร์ผมดันนานเสียงวันบารมอลำคนใหม่ขันเมนไผ่ซึมเศร้าสิเป็นเงาเงาในใจว่าสวงเอาเสียงเพลงมาเสียละลำแกงอ่วงแกงง่วงมาแกงง่วงแกงง่วงมาสวนเจ้าให้พวกอายพูดย่างให้อายจากใจบาดทุ่งพี่ป้านาลงช่วยเชียร์ผมด้วยพี่ป้านาลงช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำจงได้เมตตาช่วยการุณาผมไปได้สวย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วย ถึงผมจะมวยผมไม่ลืมพระคุณให้ซอยเชียร์เด้อทานกับผมโชคใจเสียบาเรื่องคุณทานให้โชคใจเสียงดังกึกก้องเกิดกองมาเกิดกองเกิดกองให้เสียงกองทอไม่ค่าเสียงส่งมาจากแฟนตัวละทุกคนเมตตากระผมบังเมตตาเมตตากระผมบางกระผมบาง แฟนลำจงได้เมตตาช่วยการุณาผมไปได้สวย แฟนลำมาช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำมาช่วยเชียร์ผมด้วย ถึงผมตะมวยผมไม่ลืมพระคุณให้ซอยเชียร์เด้อทานกับผมโชคชัยสิบาลืมคุณทานให้โชคชัยเสียงดังเกิดกองเกิดกองมาเกิดกองเกิดกองให้เสียงกองอาทอไม่ค่าเสียงส่งมาจากแฟนตัวละทุกคนเมตตากระผมบังเมตตาเมตตากระผมบางกระผมบาง ขอบคุณป้าป๋าผู้เอาเงินรางวัลมาให้พร้อม เราไปทางไหนล่ะว่าหันนี่ขอบคุณหลายเด้อป้าป๋าเด้อ เอาเด้อพอนี่ละพอเป็นจังสบคุณพอสัทธาพันละนาเป็นก่อนต่อเติมหาเติมเป็นก็ไปรอฟังมันไม่ให้เจ้าไทยเด้อละแม่นพี่น้องฟังเดียวว่าเป็นมนเอสูนะเป็นนะบางคนฟังนี่นาดันลันนานวลนาบรานวลนางเอ้ยมาเลยไปนาเลยไปนาเลยไปนาตาไปมาบาดไม่เยอะเลยไปนาคาไปมาบาดไม่หานสัทธาพี่น้องฟังแล้วมวนดีสีนานวลลงใบสันทอนเท่านั้นนา ตบมือให้เจ้าของในคุณแม่ครับห้าสาวดาวยั่วคณะอีเมโส